สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเนื้อหาและความสำคัญของพระราชกำหนด 3 ฉบับ ที่จะอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรและขอมติกัน 5 วันรวดเลยนะครับก็คือตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ที่จะถึง กฎหมาย 3 ตัวนี้ตราขึ้นในรูปแบบของพระราชกำหนดซึ่งกำหนดให้รัฐบาลสามารถกระทำได้ก่อนเลย เนื่องจากความเร่งด่วนและความจำเป็นของสถานการณ์แล้วจึงมาขออำนาจจากสภาอนุมัติกฎหมาย 3 ตัวนี้ที่หลัง พระราชกำหนด 3 ตัวนี้ มีมูลค่ารวมกันถึง 1.9 ล้านล้านบาทท่านฟังไม่ผิดครับฟังอีกทีนะครับ 1.9 ล้านล้านบาท นี่คือการใช้เงินของรัฐบาลของภาครัฐที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ดังนั้นเงินจำนวนนี้จึงมีความสำคัญกับอนาคตของประเทศ ถ้าเงินจำนวนนี้ใช้ไปอย่างไม่มีประสิทธิภาพใช้ไป อย่างไม่ได้ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ลูกหลานของเราจะต้องรับภาระในการคืนเม็ดเงินก้อนนี้ อย่าลืมนะครับ1ล้านล้านบาทของพรก.แรกเป็น เงินกู้ซึ่งเงินกู้คือการยืมเงินอนาคตเข้ามาใช้ในปัจจุบันและท้ายที่สุดเราต้องใช้คืน ถ้าเราใช้มันอย่างไม่มีประสิทธิภาพผลตอบแทนของมัน ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคนที่จะต้องแบกภาระในการคืนหนี้ก็คือคนที่อยู่ในวัยทำงานปัจจุบันนั่นก็คือคนที่กำลังจะเรียนจบกำลังจะเข้าสู่ระบบ แรงงานในอนาคต ดังนั้นมันจึงเป็นความจำเป็นของพวกเราประชาชน ดังนั้นจึงเป็นความจำเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสที่ประชาชนเลือกไปที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์ที่จะต้องตรวจสอบและเสนอแนะการใช้เงิน 1.9 ล้านล้านอย่างเต็มที่ที่สุดเพื่อไม่ให้มันสูญเปล่า กลับกันถ้าเราใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ เงิน 1.9 ล้านล้านบาทสามารถที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของประเทศไทยได้มันจะสามารถพาประเทศไทยให้ไปไกลกว่าเดิมได้ และนั่นคือความสำคัญว่าทำไมประชาชนถึงต้องเข้าใจถึงต้องสนใจ กฎหมาย 3 ฉบับที่กำลังจะเข้าสู่สภาในสัปดาห์หน้าเพราะมันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเราเคยใช้จะสำคัญต่อพวกเราสำคัญต่ออนาคตของลูกหลานของเราสำคัญกับสถานะการเงินการคลังของรัฐบาลในชุดต่อๆไปวันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาเข้าใจเนื้อหาหลักๆของกฎหมายพรก. 3 ฉบับนี้ไปด้วยกันครับ กฎหมายพรก.3 ฉบับนี้พรก.ฉบับแรกว่าด้วยการแก้ปัญหาประเทศเยียวยา ฟื้นฟู ปัญหาที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนามีมูลค่า1ล้านล้านบาท ขอเรียกพรก.ฉบับนี้ว่าพรก.เงินกู้1ล้านล้านบาทเป็นอย่างสั้นพรก.ตัวที่2มีชื่อว่าพรก.ช่วยเหลือการเงินแก่ผู้ประกอบการซึ่งมีมูลค่า5แสนล้านบาทพรก.ตัวนี้วัตถุประสงค์ก็คือไปให้ SME กู้ยืม และพรก.ตัวที่3เป็นพรก.ที่ว่าด้วยการรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน และรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจทั้งประเทศซึ่งมีมูลค่า4แสนล้านบาทพรก.ฉบับนี้เนื้อหาของมันคือการเอาเงิน4แสนล้านบาทไปซื้อหุ้นกู้ของบริษัทเอกชน เรามาดูเนื้อหากันทีละตัวครับพรก.แก้ปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูประเทศสืบเนื่องมาจาก การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา แบ่งเงินออกเป็น3ก้อนด้วยกันก้อนที่1ครับ มูลค่า 45,000 ล้านบาท คือการเอาเงินไปจัดการด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของระบบสาธารณสุขในด้านยาในด้านเตียงในด้านอุปกรณ์ต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นการนำเงินไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับความเดือดร้อนที่ต่อสู้กับโรคนี้ ทำให้พวกเขามีขวัญมีกำลังใจเพิ่มขึ้น ก้อนที่2ซึ่งเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุด และสำคัญที่สุดมีมูลค่า 555,000 ล้านบาท ซึ่งก้อนนี้เรียกมันว่า งบสำหรับเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชน เงินให้กับเกษตรกรที่ให้เป็นครัวเรือนครัวเรือนละ 5,000 บาทเงินที่แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนคนละ 5,000 บาทส่วนหนึ่งก็มาจากงบก้อนนี้ งบเยียวยาความเดือดร้อน 555,000 ล้านบาท และก้อนที่3ของพรก.เงินกู้1ล้านล้านนี้ มีมูลค่า 4 แสนล้านบาทวัตถุประสงค์ของเงินฟื้นฟูก้อนสุดท้าย 4 แสนล้านบาทจะเอาไปเพื่อฟื้นฟูประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหลังจากหมดการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาไปแล้ว เงินจำนวน1ล้านล้านบาทนี้จะเป็นการกู้เงินของรัฐบาล ซึ่งแน่นอนที่สุดจะทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP สูงขึ้น จะทำให้หนี้สาธารณะซึ่งเป็นภาระของ คนจ่ายภาษีในอนาคตจะต้องสูงขึ้น นี่เป็นงบก้อนที่ใหญ่ที่สุดใน 3 พ.ร.ก.ในจำนวน 1.9 ล้านล้านบาท พระราชกำหนดฉบับที่ 2 พระราชกำหนดให้การช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบการ หรือพูดง่ายๆก็คือให้ SME กู้ พระราชกำหนดฉบับนี้เนื้อหาของมันก็คือเพื่อจะรักษาสภาพคล่องของ SME ให้ SME สามารถมีสภาพคล่องมีเงินสดไปใช้จ่ายได้โดยไม่ล้มละลายโดยไม่ส่งผลกระทบความเสียหายกับเศรษฐกิจในภาพรวม เนื้อหาสาระสำคัญเป็นอย่างนี้ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยให้กู้กับธนาคารพาณิชย์ในอัตรา 0.01% ต่อปี หรือจะให้กู้ในรูปแบบของการซื้อตั๋วเงินก็ได้ ธนาคารพาณิชย์เมื่อได้รับเงินกู้จากธนาคารแห่งประเทศไทยในอัตรา 0.01% ต่อปีแล้วก็เอาไปปล่อยกู้ให้กับ SME ในอัตรา 2% ต่อปี ผู้ประกอบการที่เข้าข่ายนิยาม ที่จะได้รับสิทธิ์ในกฎหมายฉบับนี้ก็คือผู้ประกอบการที่มีวงเงินสินเชื่ออยู่กับธนาคารพาณิชย์ ไม่เกิน 500 ล้านบาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2562 เมื่อผู้ประกอบการมีความเดือดร้อนต้องการสภาพคล่องเข้าไปหมุนเวียนในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัส สามารถเข้าไปขอกู้ได้ไม่เกิน20%ของวงเงินที่คงค้างอยู่กับธนาคาร ผู้ประกอบการเสียดอกเบี้ย 2% แต่ใน 6 เดือนแรกตั้งแต่เข้าทำสัญญากับธนาคารพาณิชย์ผู้ประกอบการไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย ทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้รับดอกเบี้ยในช่วง 6 เดือนแรกให้กับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการ กับธนาคารพาณิชย์ มีระยะเวลา ในการใช้เงินกู้ตัวนี้ 2 ปีด้วยกัน เมื่อครบ 2 ปีแล้วก็จะปรับเป็นเงินกู้ในลักษณะปกติไป แต่ถ้าเกิดเงินกู้ตัวนี้ภายใน 2 ปีผู้ประกอบการเกิดคืนไม่ได้ หรือเกิดภาวะล้มละลายขึ้น ธนาคารพาณิชย์ได้รับความเสียหาย รัฐบาลจะเป็นผู้ชดใช้ความเสียหายนั้นให้ นั่นก็คือถ้าผู้ประกอบการรายใดใช้เงินกู้จากกฎหมายตัวนี้มากกว่า 50 ล้านบาท มากกว่า 50 ล้านบาท รัฐบาลจะค้ำประกัน เงินต้น ในนามของผู้ประกอบการให้กับธนาคารพาณิชย์ ร้อยละ 60 แต่ถ้าผู้ประกอบการใช้เงินกู้ตัวนี้ในวงเงินที่น้อยกว่า 50 ล้านบาท รัฐบาลจะค้ำประกันให้ 70% เอาใหม่นะครับ ถ้าใช้เงินมากกว่า 50 ล้าน รัฐบาลค้ำให้ 60% ถ้าใช้เงินน้อยกว่า 50 ล้าน รัฐบาลค้ำให้ 70% เหตุผลที่ต้องมีการค้ำประกันจากรัฐบาลก็คือผู้ประกอบการจะได้เข้าถึง เงินกู้ได้มากขึ้น เนื่องจากธนาคารพาณิชย์ มีคนช่วยแบกรับประกันความเสี่ยง และนั่นก็คือเนื้อหาสาระสำคัญของพระราชกำหนดฉบับที่ 2 ว่าด้วยการช่วยเหลือทางการเงินกับผู้ประกอบการ ซึ่งมีวงเงิน 500,000 ล้านบาท พระราชกำหนดฉบับที่ 3 ครับ พระราชกำหนดรักษาเสถียรภาพ ตลาดการเงินและเศรษฐกิจโดยภาพรวม ซึ่งภายใต้กฎหมายฉบับนี้จะมีกองทุนใหม่1กองทุนถูกตั้งขึ้นมา ชื่อกองทุนนี้มีไว้เพื่อซื้อหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ ของบริษัทเอกชน กองทุนนี้มีความใหญ่โต 400,000 ล้านบาท 400,000 ล้านบาทนี้ จะถูกใช้โดยคณะกรรมการลงทุน ซึ่งถูกตั้งขึ้นมาภายใต้กฎหมายนี้เหมือนกัน ธนาคารแห่งประเทศไทยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมา2ชุดได้แก่คณะกรรมการกำกับดูแล และคณะกรรมการการลงทุน คณะกรรมการการลงทุนจะใช้เงิน 400,000 ล้านนี้ไปซื้อหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ของบริษัทเอกชนที่มีลักษณะดังนี้ 1. เป็นหนี้ใหม่ ที่ตราขึ้นมาเพื่อไถ่ถอนหนี้เดิมที่ครบกำหนดเท่านั้น เป็นตราสารหนี้ ที่ออกมาใหม่เพื่อไปลงทุนไม่ได้นะครับ ต้องออกมาใหม่เพื่อไปไถ่ถอน ของเดิมเท่านั้น อันดับที่ 2 ต้องเป็นตราสารหนี้ที่ออกโดยบริษัทที่จดในประเทศไทยเท่านั้น ลักษณะสำคัญประการที่ 3 ก็คือ กองทุนนี้ไม่สามารถซื้อหุ้นกู้ได้เกิน 20% ของมูลค่าหุ้นกู้ชุดนั้นที่ออกมาทั้งหมด และลำดับสุดท้ายลำดับที่ 4 หุ้นกู้ที่ออกมาต้องมีระดับความน่าเชื่อถือหรือเครดิตเรตติ้งในระดับที่ลงทุนได้ที่รับประกันโดยบริษัท จัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรับรองเท่านั้น 4 อย่างทบทวนอีกครั้ง 1. เป็นหุ้นกู้ที่ออกมาไถ่ถอนหุ้นเดิม 2. ออกโดยบริษัทที่จดในประเทศไทย 3. กองทุนนี้ซื้อได้ไม่เกิน20%ของมูลค่าหุ้นกู้ทั้งหมดที่ออกมา 4. หุ้นกู้ที่ออกมาได้รับการจัดอันดับว่าลงทุนได้ จากองค์กรที่ธนาคารแห่งประเทศไทยยอมรับเท่านั้น ในกฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้ว่า เมื่อกองทุนนี้หมดความจำเป็น ซึ่งเมื่อภาวะเศรษฐกิจกลับมาเป็นปกติ เมื่อเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสได้ เมื่อกองทุนหมดความจำเป็น กรรมการชุดนี้ก็สามารถที่จะ ขายหน่วยลงทุนได้ ขายหน่วยลงทุนขายได้2รูปแบบ ขายหน่วยลงทุนหุ้นกู้ทีละหุ้นทีละหน่วย หรือขายหน่วยลงทุนของกองทุนนี้ทิ้งทั้งกองทุนเลยก็ได้ นอกจากนี้ในกฎหมายฉบับนี้ยังระบุอีกว่า ถ้าการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทย ในกองทุนนี้มีกำไรเกิดขึ้น ให้นำกำไรนั้นส่งกลับคืนกระทรวงการคลัง ในขณะเดียวกันถ้าการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยของกองทุนนี้ มี ผลขาดทุน ให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ไปรับเงินชดเชย จากกระทรวงการคลังได้ไม่เกิน 40,000 ล้านบาท หรือ 10% ของมูลค่าของกองทุนคือ 400,000 ล้าน และนั่นก็คือเนื้อหาสาระของพระราชกำหนด 3 ฉบับที่จะเข้าสู่สภาในวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์นี้ อภิปรายกันในสภา 5 วันเต็ม กับพระราชกำหนด 3 ฉบับ ที่มีมูลค่ารวมกัน 1.9 ล้านล้านบาท สำคัญกับประเทศไทยสำคัญกับคนทุกคน เพราะถ้าใช้ดีมีการตรวจสอบอย่างเข้มแข็งไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันไม่เอาไปช่วยเหลือเจ้าสัวรายใดรายหนึ่งโดยเฉพาะแต่เอาไปเพื่อตอบสนอง ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักประเทศไทยก็อาจจะไปได้ไกลขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าใช้มันอย่างไม่มีประสิทธิภาพ มีการคอร์รัปชันมีการโกงกินมีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใหญ่ 1.9 ล้านล้านบาทก็จะกลายเป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ยกตัวอย่างให้ดู พระราชกำหนดตัวแรกวงเงินกู้เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูประเทศมูลค่า1ล้านล้านบาท พระราชกำหนดตัวนี้มีเอกสาร 7 หน้า 148 บรรทัด 1375 ตัวอักษร ตกเฉลี่ยหน้าละ 1.4 แสนล้าน บรรทัดละ 6,800 ล้าน ตัวอักษรละ 96 ล้าน จะเห็นได้ว่าเอกสารที่แนบมากับพรก.รวมทั้งตัวพรก.เอง มีรายละเอียดน้อยมากกับเม็ดเงินจำนวนถึง 1 ล้านล้านบาท ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราครับ เป็นหน้าที่ของประชาชน เป็นหน้าที่ของตัวแทนประชาชน ซึ่งก็คือสสที่นั่งอยู่ในสภา ที่จะตรวจสอบการใช้ ที่จะให้ข้อเสนอแนะ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งเนื้อหาและกระบวนการใช้งานของเม็ดเงินต่างๆ เหล่านี้ เพื่อให้มันเป็นไปด้วยประโยชน์สูงที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชน ที่ผมจำเป็นต้องมาเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับทุกท่านทราบ เพราะมันเป็นเงินจำนวนใหญ่มากและสำคัญต่อประเทศ ผมอยากให้พวกเราคนละไม้คนละมือติดตามการอภิปราย ของสสในสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสสพรรคก้าวไกล ซึ่งสสพรรคก้าวไกลเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของผม เป็นอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ ผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำหน้าที่แทนประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างสมเกียรติของการเป็นผู้แทน อย่างที่พวกเขาครั้งหนึ่งเคยทำได้มาแล้วในนามของพรรคอนาคตใหม่ มาช่วยกันให้กำลังใจพวกเขาด้วยกัน มาร่วมกันตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ และเสนอแนะการใช้เงิน 1.9 ล้านล้านบาท เพื่อให้ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนถึงที่สุด เพื่อให้เงินก้อนนี้เป็นประโยชน์กับประเทศไทย และพาไปประเทศไทยไปข้างหน้า ไม่เช่นนั้นแล้ว เงินก้อนนี้จะกลายเป็นภาระชั่วลูกชั่วหลาน